ประโยชน์กรณีสูญเสียอวัยวะจากการทำงาน พบกันอีกเช่นเคยกับสาระน่ารู้กับประกันสังคมนะครับ เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์กองทุนเงินทดแทน กรณีสูญเสียอวัยวะจากการทำงาน ลูกจ้างจะได้รับค่ารักษาพยาบาล ค่าทดแทน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างรายเดือน ในการหยุดพักรักษาตัว และค่าทดแทน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างรายเดือน ตามการสูญเสียอวัยวะ แต่ไม่เกิน สิบ ปี กรณีลูกจ้างจำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟู จะได้รับค่าฟื้นฟูดังนี้ ค่าใช้จ่ายในการฟื้นฟูด้านการแพทย์ และอาชีพเท่าที่จ่ายจริง ไม่เกิน สองหมื่น บาท ค่าใช้จ่ายในการผ่าตัด เพื่อประโยชน์ในการฟื้นฟูสมรรถภาพในการทำงาน ไม่เกิน สองหมื่น บาท การประเมินการสูญเสียอวัยวะ ลูกจ้างต้องได้รับการรักษาทางการแพทย์จนสิ้นสุดการรักษา และอวัยวะคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงนับแต่วันที่ลูกจ้างประสบอันตราย หากมีข้อสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วนประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง